สวัสดีครับ ห่างหายไป สามสี่ วันนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้นะครับ ติดธุระเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ห่างหายจากการมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ในคลิปนี้ มาอีกแล้วนะครับ เช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้นั้นก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ให้ราคาแพงเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสูงสุดนะครับ แต่ว่ารับซื้อด่วนนะครับ รับจำกัดนะครับ รับเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้นะครับ หากว่ามีนะครับ รุ่นที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้เป็นเหรียญชนิดราคา สอง บาทในสมัยรัชกาลที่เก้า สีทอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ แต่ว่าก็ให้ ฟังรายละเอียดให้ดีนะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่มีราคาแพงผมตามหานะครับ แบบไหนที่มีราคาแบบไหนที่ไม่มีราคานั้น เดี๋ยวผมก็จะได้บอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแค่แบบที่มีราคาเลยนะครับ ไม่ใช่ทุกแบบที่ผมจะรับซื้อนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ในเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ต้องเป็นแบบที่ผมจะ ชี้จุดความแพงให้ดู นะครับ ถึงจะมีราคาขายได้ให้กับกระผมนะครับ มีสองจุดให้ดูนะครับ ให้ดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ ให้ดูสองจุดนี้นะครับ ที่ผมใช้วงกลมวงไว้นะครับ จุดแรกนะครับ ก็จุดไข่ปลานั้นจะชิดติดกับวงขอบเหรียญนะครับ ต้องรอบเลยนะครับ ชิดรอบเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดไข่ปลานั้น อยู่รอบวง ขอบเหรียญเลยนะครับ ต้องชิดนะครับ แล้วก็จุดที่สองให้สังเกตหางเลขสองไทยนะครับ จะชิดติดกับฐานของเจดีย์นะครับ เห็นไหมครับ ชิดเลยนะครับ แค่นี้ครับสองจุดง่ายๆนะครับ ให้สังเกตนะครับ หากว่าใครมีเหรียญสองบาทปีพศนี้เยอะนะครับ ก็ไปลองสังเกตจุดที่ผม บอกให้นะครับ ถ้าจุดไข่ปลาชิดติดกับวงขอบเหรียญ แล้วก็ หางของเลขสองไทยนั้นชิดติดกับฐานของเจดีย์ผมรับซื้อนะครับ หากมีนะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อน ลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างนะครับ กระผมรับซื้อจริงนะครับ ถ้าว่าตรงกับที่ผม ประกาศไปนะครับ เพราะว่าอยากได้หาเองไม่ได้นะครับ จึงมาประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าว่าตรงรับซื้อจริง แต่ถ้าว่าส่งรูปมาแล้วไม่ตรงกับที่ผมลงคลิปไปนั้น ผมไม่รับซื้อแน่นอนนะครับ ต้องให้เข้าใจด้วยนะครับ หากมีแบบนี้นะครับ แบบที่ผมอธิบายไปในคลิปนี้ผมรับซื้อนะครับ จุดไข่ปลาชิดติดกับวงขอบเหรียญแล้วก็หางของเลขไซหางของเลขสองไทยนั้นนะครับ จะชิดติดกับฐานของเจดีย์นะครับ ถ้าว่ามีก็ฝากหน่อยนะครับในคลิปนี้นะครับ ราคาก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ